อ ให้อยู่ในอ้อมแขนของเมิ่งเก๋อปู้ลู่ ข้ออ้างในการส่งทหารของท่านนี้ แม้แต่องค์ฮ่องเต้ของอาณาจักรหมิงก็ยังมองไม่ออก เมื่อคู่มั่นถูกลักพาตัว ท่านจึงรู้สึกว่าถูกดูหมิ่นและโมโห คงไม่มีข้ออ้างไหนเหมาะกว่านี้อีกแล้ว ข้ารู้ทุกเรื่อง เพราะข้าเกลียดท่าน ต่อให้ข้ารู้ความจริง ก็ไม่ได้เจ็บปวดหรือว่าเศร้าเลย ในมุมมองของท่าน สิ่งที่ท่านเลือกมันตรงไปตรงมาและชัดเจนอยู่แล้ว
เจ้ารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม แค่เพียงไม่หลอกตัวเอง ก็จะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายๆ แน่นอน นี่ยังรวมถึงการที่ท่านก็อยากจะลงโทษข้า ท่านอยากใช้โอกาสนี้สั่งสอนข้าเพราะว่าข้าปฏิเสธ ท่านมานานสองปี ท่านอยากให้ข้ารู้สึกกลัว เพื่อให้ข้าเชื่อฟังท่านมากขึ้น
เจ้าเป็นใครกันนะ ยังเป็นตงเกอคนเดิมหรือเปล่า
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่เช่นกัน นูเอ๋อหาชื่อ ข้ารู้เป็นอย่างดี ว่าท่านต้องการอะไร หลายปีมานี้ ต้าหมิงช่วยโชซอนต่อสู้กับโจรสลัด พอพวกนั้นเห็นสงครามที่เหลียวตงก็สบโอกาส โชซอนมัวแต่ปกป้องตัวเอง ต้าหมิงก็คอยช่วยโชซอนเพื่อหวังจะเอาชนะจูเชน ดังนั้นเจี้ยนโจย่อมใช้โอกาสนี้ในการขยายอาณาเขต ท่านต้องการครอบครองแผ่นดินเพิ่ม เพิ่มค่าราชบริพาร เพิ่มการค้าขายการพาณิชย์ ดังนั้น หากท่านคิดจะใช้หญิงงามเป็นกลยุทธ์ควบคุมเผ่าอื่น ข้าผู้เป็นหญิงงามที่สุดของจูเชน ก็ยินดีจะช่วยเหลือท่าน
เจ้าต้องการอะไร
สิ่งที่ข้าต้องการ คือจากนี้ไป ข้าจะต้องมีอิสระเต็มที่ หากข้าไม่ต้องการทำอะไรก็ห้ามบังคับข้าเป็นอันขาด
แม้แต่การบังคับให้รักข้างั้นเหรอ
ถูกต้อง